โลกใบนี้เป็นศูนย์รวมของจิตวิญญาณคุณอย่างแท้จริง ผู้ที่สามารถสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นได้ คนคนนั้นก็คือคุณ เพราะเมื่อใดที่จิตสำนึกของคุณได้พัฒนาขึ้น จิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกัน และกับการอุทิศตนในการรับใช้ผู้คนของคุณนั้น ก็เท่ากับเป็นการรับใช้โลก ซึ่งต้องมีความเกี่ยวพันกับการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณ และแหล่งรวมของสิ่งมีชีวิตชั้นสูง เพื่อที่คุณจะได้ทำงานร่วมกับพวกเขาในการนำแสงสว่าง และจิตสำนึกที่สูงกว่าไปให้แก่ผู้คน เพราะในขณะที่จิตวิญญาณของคุณมีการวิวัฒน์ การเติบโตของจิตวิญญาณคุณก็จะกลายเป็นแหล่งกำเนิดแสงสว่างที่เปล่งประกายไปให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น ดังนั้นจึงขอให้คุณเชื่อมั่นว่า การรับใช้โลกนี้มีความเกี่ยวข้องกับการยินยอมให้ตัวคุณเองได้ทำในสิ่งที่คุณสนใจ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ การแพทย์ การเรียนรู้ขั้นสูง วิทยาศาสตร์ การฝึกอภิปรัชญา นิเวศวิทยา สันติภาพของโลก หรือด้านอื่นๆ ที่มาจุดประกายแสงสว่างของจิตวิญญาณคุณ ซึ่งหากคุณต้องการปลุกผู้อื่นให้ตื่นรู้ คุณต้องจดจ่อและมุ่งมั่นกับการปลุกตัวเองให้ตื่นเสียก่อน และขอให้รู้ไว้ด้วยว่า แสงสว่างและพลังงานนี้เป็นของขวัญของคุณ และของทุกคนที่มีความพร้อมเท่านั้น ซึ่งโลกต้องการเพียงไม่กี่จิตวิญญาณเท่านั้นที่เต็มใจ ในการใช้ชีวิตอยู่กับความสั่นสะเทือนที่สูงกว่าอย่างแท้จริง ในการสร้างประตูที่จะช่วยให้จิตวิญญาณอีกมากมายได้ทำเช่นเดียวกัน การเป็นผู้รับใช้ หมายถึงการตื่นรู้ ซึ่งตอนนี้คุณได้มีทางเลือกนั้นแล้ว ดังนั้นจงทำให้แต่ละทางที่คุณเลือกมีคุณค่า เพื่อนำพลังอำนาจมารับใช้โลก และเพื่อที่คุณจะไม่ต้องเสียเวลาไปมองหาเส้นทางอื่นอีกต่อไป เพราะที่นี่เป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของคุณบนโลกอย่างแท้จริง และนี่คือหนทางที่จะนำคุณไปสู่การรู้แจ้งได้อย่างแน่นอนที่สุดสำหรับชีวิตนี้ของคุณ การที่จะพลิกผันความคิดและเปลี่ยนชีวิตของคุณ บางทีจะต้องมีกำลังใจ มีความหวัง มีความเชื่อมั่น และมีความศรัทธาในการเดินทางตามเส้นทางของตัวเอง เพื่อที่พวกเราแต่ละคน ซึ่งได้ถูกจัดวางเอาไว้ณจุดต่างๆของโลก ซึ่งเป็นจุดที่มีระดับพลังงานเหมาะสมกับเรา หรือเป็นจุดที่ผู้คนจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากพวกเรา เพื่อที่พวกเขาจะได้สามารถปฏิบัติภารกิจของตัวเองต่อไปได้อย่างต่อเนื่องจนบรรลุเป้าหมายในที่สุด ดังนั้นทุกๆที่ที่คุณไปอยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่ ที่ที่นั่นจะเป็นที่ที่จำเป็นที่จะต้องมีคุณไปอยู่ตรงนั้น ณ ขณะนั้น เพื่อแผ่แสงสว่างจากจิตวิญญาณของคุณออกมา เพื่อยกระดับและเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆ ให้เป็นไปในแง่บวกมากขึ้น และให้มีระดับความสั่นสะเทือนสูงขึ้น ซึ่งก็มีพวกคุณหลายคนอาจรู้สึกว่า ตัวเองโดดเดี่ยวเหลือเกิน ทำไมไม่มีใครคิดเหมือนเราบ้างนะ ทำไมถึงไม่มีใครมาช่วยเหลือเราบ้างนะ อะไรแบบนั้น และด้วยความคิดที่ตัวเองอยู่อย่างโดดเดี่ยวแบบนั้น จึงจำเป็นต้องมีคนคุยด้วย ซึ่งวิธีการหนึ่งในการพูดคุยกับตัวเอง ก็คือการที่อยู่กับตัวเอง แบบมีจิตสำนึกอยู่กับปัจจุบัน และการมีความคิดอยู่กับตัวเอง การมีความสั่นสะเทือนอยู่กับตัวเองนั้น ก็อาจจะมีประโยคประโยคเดียว ที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะพลิกผันความคิด และเปลี่ยนชีวิตของคุณก็ได้ การให้ความเคารพในการเลือกของตัวท่านเองและของผู้อื่น การดำรงอยู่ในโลกใบนี้ หากเป็นไปในทิศทางที่เปี่ยมไปด้วยความรับผิดชอบ ที่มีต่อระดับคลื่นความสั่นสะเทือนที่ตัวเองได้ส่งออกไป มันจึงจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจแห่งความเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งจะทำให้สามารถมองเห็นถึงพลังอำนาจ และความศักดิ์สิทธิ์ของผู้อื่นด้วย ว่ามีความเสมอเหมือนกัน และเป็นไปในทิศทางของการปราศจากการแบ่งแยกว่า ฉันศาสนานี้ เธอศาสนานั้น ฉันประเทศนี้ คุณประเทศนั้น เพราะนั่นคือความคิดของมนุษย์ นั่นคือความคิดของผู้ที่ยังมีความสั่นสะเทือนอยู่ในระดับของมิติที่3หรือในความคิดของความไม่เท่าเทียมกัน หรือบางทีอาจจะมีความคิดของสัตว์เดรัจฉานผู้ต่ำต้อยด้อยค่ากว่าเรา เพราะแท้ที่จริงแล้ว มนุษย์ทุกคนล้วนมีความศักดิ์สิทธิ์เสมอเหมือนกันหมด และทุกสิ่งทุกอย่างคือสิ่งมีชีวิตที่มีต้นกำเนิดมาจากที่เดียวกันหมด รวมถึงมนุษย์ทุกคนล้วนมีความศักดิ์สิทธิ์เสมอกัน ที่มีตัวตนที่แท้จริงคือ ความรักและแสงสว่าง ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณา ความรัก ความหวังดี ความเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้น การให้ความเคารพในการเลือกของตัวท่านเอง และผู้อื่น จึงเป็นสิ่งที่ควรกระทำ คุณต้องไม่ตัดสินชี้ถูกผิดกับใครหรือสิ่งใด มันเป็นประโยคที่ง่ายๆ ฟังเข้าใจได้ไม่ยาก แต่กลับทำไม่ง่ายเลย เพราะจะต้องมีความตั้งใจที่จะฝึกฝนจริงๆเท่านั้น จึงจะค่อยๆเห็นผลสำเร็จของมันขึ้นมา ทีละน้อย ทีละน้อย ไม่ใช่ความเข้าใจในระดับเชาวน์ปัญญา เพราะมันไม่ช่วยอะไรเลย ซึ่งหากพวกเรามีความตั้งใจที่จะฝึกฝน ที่จะไม่ตัดสินชี้ถูกผิดผู้อื่นอย่างจริงจัง พวกเราก็จะมองเห็นอะไรหลายๆอย่างในมุมมองที่กว้างขึ้นมากๆ และต่างมิติพูดตรงกันว่า ให้พวกเราจดจ่ออยู่กับ จักระหัวใจของตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะเมื่อใดที่มีสติอยู่กับตรงนั้น เมื่อนั้นเราก็จะอยู่กับตัวตนที่แท้จริงของตัวเราเอง และความรักก็จะค่อยๆเบ่งบานมากขึ้นเรื่อยๆตามไปด้วย เขาไม่ค่อยให้เราเที่ยวไปแสวงหาครูบาอาจารย์ หรือสิ่งภายนอกที่ไหน เขาไม่เคยสอนให้เราเที่ยวไปยกพลังอำนาจของตัวเองไปให้กับผู้อื่นด้วย เพราะระดับจิตวิญญาณแล้ว ทุกจิตวิญญาณมีความบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์เสมอกันหมด ไม่มีใครดีหรือชั่วกว่าใครเลย ขอขอบคุณข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ